สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกาแบรนด์ Timex Expedition นะครับ รหัสรุ่น tw สี่ บี ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ คลิปนี้จะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันนะครับ คือรีวิวลักษณะทั่วไปภายนอกของนาฬิกาเรือนนี้ ส่วนที่สองก็คือการสอนเปลี่ยนวันที่นะครับ แล้วก็เวลานะครับ โอเค มาดูในส่วนที่หนึ่งกันเลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ทำมาจากเรซินนะครับขนาดความกว้างจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับ สี่สิบ มิลนะครับ แล้วก็พื้นหลังนะครับเป็นสีดำเหมือนกัน แล้วก็มีตัวอักษร หนึ่งถึงยี่สิบสี่ นะครับ เป็นสีขาว แล้วก็จะมีเขียนว่า Timex Expedition ก็คือ Timex รุ่น Expedition นั่นเอง แล้วก็จะมีเขียนว่า Indigo Indigo แปลว่านาฬิกาเรือนนี้มีไฟเปล่งออกมา เมื่อเรากดเม็ดมะยมเบาๆนะครับ เรือนนี้ก็เข็มจะมีพรายน้ำด้วยนะครับ โอเค แล้วก็เรือนนี้สามารถกันน้ำได้ ห้าสิบ เมตรนะครับ สายนะครับทำจากไนล่อนนะครับ แล้วก็หัวสายตรงนี้ทำจากหนัง แล้วก็มีปั๊มโลโก้ Expedition นะครับ เป็นของ Genius Leather แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีปั๊มโลโก้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ฝาหลังนะครับ ก็จะทำด้วย Stainless Steel นะครับ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ การรีวิวลักษณะทั่วไป แล้วก็ไปดูกันต่อเรื่องของการตั้งวันที่ แล้วก็การตั้งเวลาของนาฬิกาเรือนนี้กันเลยนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ มีช่องบอกวันที่นะครับ ที่หลักเลขสามนะครับ การเปลี่ยนวันที่ก็แสนง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่ดึงไปที่ล็อกที่หนึ่งนะครับ คือว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยจะมีอยู่แค่สองล็อกนะครับ คือล็อกที่หนึ่งกับล็อกที่สองนะครับ ล็อกที่หนึ่งคือการเปลี่ยนวันที่แบบรวดเร็วนะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือล็อกที่หนึ่งนะครับ เวลาเราหมุนแบบนี้มันจะเร็วมากนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่นะครับ เราจะตั้งไปที่วันที่สิบสี่อย่างไร ผมขอแนะนำเลยว่าการตั้งวันที่เนี่ยให้เราตั้งที่วันที่ก่อนหน้าที่จะเป็นวันที่จริงนะครับ วันนี้วันที่สิบสี่เราก็ตั้งที่วันที่สิบสาม โอเค แล้วเราก็ดึงไปที่ล็อกที่สองเพื่อที่จะตั้งเวลาและวันที่ไปพร้อมๆกันนะครับ เราก็หมุนไปนะครับ หาวันที่สิบสี่ แบบนี้คือการตั้งเวลาแบบ แบบช้าๆนะครับ ตอนนี้ก็เข้าเลขสิบสองนะครับ ถ้าระหว่างเลขสิบสองกับ บายบายเลขหนึ่งเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลงของช่องวันที่เนี่ยแสดงว่าตอนนี้คือวันที่สิบสามบ่ายสองบ่ายหนึ่งบ่ายสองนะครับ ก็คือเป็นตอนกลางวันนะครับ แล้วพอมันหมุนจะครบสิบสองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงของวันที่เกิดขึ้นนะครับ นั่นแสดงว่าตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนและจะเปลี่ยนเป็นวันใหม่แล้วโอเค นี่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นไปวันก็เปลี่ยนไปเป็นวันที่สิบสี่แล้วตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งนะครับ เราก็ต้องหมุนไปอีกนะครับ ไปเป็นบ่ายสามครึ่งนะครับ ก็หมุนอีกรอบหนึ่ง ก็คือตอนนี้ก็สิบโมงนะครับ สิบเอ็ดโมง สิบสอง หนึ่งครับบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสามสี่สิบนาทีโอเค เราพอเราตั้งเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับ ก็การเปลี่ยนวันที่และเวลาก็ง่ายๆครับเรื่องนี้เป็นรุ่น Easy Quick Date ของ Timex นะครับ เป็นนาฬิกาที่ง่ายๆนะครับ เป็นนาฬิกาที่ง่ายๆ ไม่มีฟังก์ชันเยอะมีแค่สามเข็มนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สุดท้ายก็สุดท้ายก็ฝากนะครับ ฝากติดตามกด Subscribe นะครับ ช่อง Fauzan Channel ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับคนรักนาฬิกา Timex สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ